สวัสดีค่ะเพื่อนชาวราศีพฤษภกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์นีน่าทาโร่นะคะก็จะมาทำนายดวงชะตาของคุณนะคะประจำเดือน กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ เป็นคอนเทนต์ในเรื่องของการเงินการงานสุขภาพ ความรักคนในครอบครัวคนโสดสถานะไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่นะคะ ก็ต้องบอกกันนะคะว่าเป็นการอ่านดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่เจาะจงดวงของใครนะคะ ฟังแบบมีสติกันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครจะรู้ว่านีน่านี่เป็นใครมาจากไหนก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ นีน่าทาโร่นะคะ online.com ได้เลย หรือว่าสนใจอยากจะดูดวงนะคะ แบบส่วนตัวคือ @ninatarot นะคะ บางท่านนะคะกดลิงก์เข้าไปแล้วมันเด้งออกก็มี เพราะว่า นีน่าไม่รู้สาเหตุว่ามันทำไมมันเด้งออกนะ แต่ว่า คุณสามารถที่จะ กด add เพิ่มเพื่อนได้นะคะ ก็คือ @ninatarot นะคะ อ่ะ ไกด์นำทางชีวิตของคุณนะคะ บอกว่าถึงเวลาของคุณแล้วนะคะ ในตอนนี้คำว่าถึงเวลาของคุณแล้วเนี่ยอาจจะเป็นด้านบวกก็ได้เนาะถึงเวลาของคุณแล้วที่จะต้องออกมาผจญภัย หรืออาจจะหมายถึงว่าเปิดใจโลกภายนอก มองดู ความสุขรอบๆตัวแบบนี้ก็ได้ มันถึงเวลาแล้ว มันเป็นเวลาของคุณแล้วตอนเนี้ยมันเป็นเวลาของคุณแล้วอารมณ์ประมาณนี้เลยนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูที่ไพ่พระพุทธเจ้ากันบ้างนะคะ ใบแรกนะคะบอกว่า คุณน่ะเป็นผู้นำที่เข้มแข็ง และคุณก็เป็นคนที่น่าเชื่อถือมากๆเป็นคนที่เชื่อถือได้นะคะ คุณจะดูแลคนที่คุณผูกพันด้วยความจริงใจด้วยความรักด้วยความอ่อนโยน ถึงเวลาแล้วนะคะที่ดอกไม้ของคุณจะบานสะพรั่งแล้วนะคะ และก็ขอให้คุณสนุก เพลิดเพลินกับบทบาทของตัวเอง และคนเรามันมีบทบาทที่แตกต่างกัน นะคะ เพราะฉะนั้นก็จงสนุกกับบทบาทของตัวเองด้วยนะคะ นี่คือ ไกด์นำทางให้กับคุณคำแนะนำในการดำรงชีวิตของคุณในเดือนนี้นะคะ กุมภาพันธ์ มาดูที่ราศีนะคะ จะมีราศีพฤษภ สิงห์กัน พฤษภสิงห์กันนะคะ3ราศีนี้นะคะ ที่จะมีบทบาทเกี่ยวกับตัวคุณ เลขที่ถูกโฉลกจะเป็นเลข3เลข4แล้วก็เลข8นะคะ อ่ะโอเค จบไปใน part ที่1ต่อไปแล้วก็ ดู part ที่2การเงินการงานสุขภาพความรักคนในครอบครัวนะคะ อ่ะใบแรกนะคะ ใบแรกนะคะ8เหรียญขึ้นมาเลยนะ6เหรียญ เฮ้ยเด็กถือเหรียญดูเหมือนจะโชคดีเนาะ โชคดีแน่นอนนะคะ คิงถือไม้เท้า The Star โชคดีจริงๆ <laughs> คือโชคดีตั้งแต่เรื่องเงินแล้วอ่ะเพราะว่าไพ่มันขึ้นมาเป็นเรื่องเงินนะคะ8เหรียญขึ้นมาเลย8เหรียญ6เหรียญ เด็กถือเหรียญก็ขึ้นมาด้วยน่าจะมีโชคลาภนะในเดือนนี้นะพฤษภนะเงินก้อนใหญ่ด้วยเนาะ นะคะราชินีถือดาบนะคะ Strength นะคะ บางท่านอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานก็ได้นะคะ คิงถือถ้วย The Empress นะคะ แล้วก็อัศวินถือดาบ ไพ่สวยทั้งนั้นเลย ไม่มีไพ่ขี้เหร่เลย คุณดวงดีอ่ะ โชคดีอ่ะพฤษภ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือเรื่องงาน เพราะนี่น่ารู้สึกว่า เรื่องเงินก็ดี คุณเป็นคนที่ขยันน่ะ ขยันทำงานเก่งหาเงินเก่ง เป็นไปได้ว่าในเดือนนี้ฐานะทางการเงินของคุณจะสูงขึ้น ได้เยอะมากขึ้น ไม่ว่าคุณจะทำงานธุรกิจนะ หรือว่าเป็นข้าราชการ หรือว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรืออะไรก็ตามอ่ะ นีน่ามองว่า คุณจะมีความคล่องตัวในเรื่องของการเงินสูงขึ้น นะคะ ทำมาหากินคล่องตัว หรือว่าการเงินมันรู้สึกว่า มันชนเพดานอะ มันแบบ เฮ้ย มันสูงอะ สูงกว่าที่เคยได้อะ มันดีกว่าที่เคยได้ แล้วก็คุณขยัน ขยันแล้วก็ตั้งใจ มีความตั้งอกตั้งใจอะ คือขมักเขม้นกับการทำงาน แล้วก็คุณเป็นคนที่ ชอบช่วยเหลือคนอื่น ชอบช่วยเหลือคนอื่น ชอบช่วยเหลือคนที่ลำบาก คนที่เดือดร้อน จริงใจกับทุกๆคน แต่ว่าพอถึงเวลาอย่าร้ายกับฉันก็พอ ถ้าร้ายร้ายกลับนะ <laughs> อะไรประมาณเนี้ย จริงๆคุณไม่ได้เป็นคนที่แบบเลวร้ายเลยนะ ต่อให้มีคนที่ร้ายกับคุณน่ะ คุณก็จะรู้สึกแบบไม่แคร์ไม่สน คุณก็ทำตัวของคุณปกติอะไรประมาณเนี้ย จริงๆคุณจะเป็นคนที่ใจบุญมากๆ ไม่ชอบโต้เถียงหรือโต้แย้งหรือขัดใจกับใครเลย พอถึงเวลาช่วยคุณ คุณจะช่วย บางทีคนที่ร้ายกับคุณ คุณยังช่วยด้วยซ้ำนะคะ เป็นคนที่ใจบุญ เห็นใครเดือดร้อนไม่ได้นะคะ เป็นคนที่หาเงินเก่ง เป็นคนที่ บางทีก็ใช้เงินคล่องเหมือนกันนะ ใช้เงินเก่งเหมือนกันอะ บางอารมณ์อะ บางทีมันเขาเรียกว่านะ เผลอใจอะ เผลอใจใช้เงินก็มีเหมือนกัน แต่นี่น่ามีความรู้สึกว่าเดือนนี้ทั้งเดือนคุณจะโฟกัสในเรื่องของเงินกับงาน ดีมากนะคะ เอาเรื่องของบริวารกันก่อนเนาะ บริวารญาติพี่น้องนะคะ หรือว่า อาจจะเป็นลูกหลานคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง บริวารญาติพี่น้องค่อนข้างที่จะดีมาก หรือคุณน่ะพึ่งพาอาศัยพวกเขาได้นะคะ ในเดือนนี้นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพของคุณอาจจะเป็น เกี่ยวกับเรื่องของนิ้วมือฝ่ามือ เจ็บไหล่ทั้งสองข้าง มีการเจ็บคอ แล้วก็มีอาการเจ็บขาหัวเข่า อันนี้คือสุขภาพทั่วไป แต่ถ้าเป็นสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่ของคุณ มองว่าแข็งแรงทั้งคู่นะ ไม่มีอะไรกังวล แต่ว่าคนที่น่ากังวลจะเป็นคุณพ่อ เพราะคุณพ่อจะรู้สึกว่าเหนื่อยกว่าคุณแม่นะคะ แต่ถ้าเป็นบุตรหลานลูกหลานคุณ ถ้าคุณมีลูกอยู่3คน คนโตพึ่งพาอาศัยได้หน้าที่การงานดีนะคะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงคนที่2ก็พึ่งพาอาศัยได้อยู่แต่ว่าคุณจะเหนื่อยกับคนที่2อยู่ในช่วงนี้นะคะเหนื่อยกับที่ต้องเหมือนแบบ ต้องคอยดูแลเขาเหมือนเบบีอ่ะเหมือนแม่ต้องคอยดู บุตรที่เพิ่งคลอดอะไรอย่างเงี้ยคือจะมีความเหนื่อยแบบนั้นอ่ะเหมือนฟูมฟักอ่ะ นะคะสุขภาพแข็งแรงอยู่นะคะถ้าคุณมีลูกคนที่3มองว่าสุขภาพของคนที่3คือแข็งแรงแล้วก็พึ่งพาอาศัยได้คนที่3ก็คือใจเย็นคนโตคนที่3จะใจเย็นนะ นะคะโอเค เรื่องของสุขภาพของชีวิตคู่ของคุณบ้างถ้าคุณ มีสามีมีภรรยาเนาะสุขภาพของเขาเป็นยังไงบ้างโดยรวมทั่วไป โดยรวมทั่วๆไปไม่ได้พูดถึงเรื่องของโรคประจำตัวเนาะ มองว่าแข็งแรงอยู่นะคะไม่มีอะไรให้กังวลนะคะสุขภาพของชีวิตคู่ อันนี้คือ สุขภาพ ทีนี้มาดูเรื่องของ เดี๋ยวนะอุบัติเหตุในเรื่องของการเดินทางปลอดภัยนะคะไม่มีอะไรให้กังวลหรือเครียดนะคะบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ข่าวดีด้วยนะ ข่าวดีในเรื่องของการปรับตำแหน่งได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งนะคะบางท่านนะคะตำแหน่งที่สูงขึ้นรับผิดชอบสูงขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมแต่อย่าใจร้อนนะ ใจร้อนไม่ได้เลยนะคะมาดูเรื่องของการเงินการงานบ้างมาดูเรื่องของการเงิน การเงินต้นเดือนเงินเข้าเยอะหรือไม่นะคะ เงินเข้าเยอะมากแล้วก็มีเก็บเยอะมากมีเก็บเหลือเฟือเหลือกินเหลือใช้เลยนะ10เหรียญแต่ว่าคุณจะหมดไปเพราะเพศตรงข้ามเพศตรงข้ามในที่นี้อาจจะหมายถึง เพศตรงข้ามของคุณอะ คุณจะหมดไปเพราะเขานะคะเงินจะหมดไปเพราะเขา แต่ส่วนใหญ่นี่น่าเน้นไปที่ระวังจะหมดเงินเพราะ ผู้ชายคนหนึ่งซึ่งอายุประมาณสัก45อัพขึ้นไปอะประมาณเนี้ยนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของช่วงกลางเดือนอะกลางเดือนการเงินดีไหม กลางเดือนบอกเลยว่า เครียดกดดันในเรื่องของการใช้เงินมากๆเงินไม่ได้เข้าเยอะเหมือนต้นเดือนนะ มันจะน้อยลงมาอีก น้อยลงมาอีกสมมติว่าต้นเดือนมาได้ 60% ของรายได้ใช่ไหมพอกลางเดือนมามันจะได้ประมาณสัก 30-40% น่ะ 30-40% ประมาณเนี้ย แล้วคุณพยายามอยากจะเก็บ อยากจะอดออมมากๆเก็บแล้วก็อดออมแบบที่สุด <coughs> เอานะ <coughs> นี่น่าใช้เสียงเยอะ <coughs> คุณ <coughs> เนี่ยนะขออภัยค่ะน่าใช้เสียงเยอะมาก ตั้งแต่เช้าอ่ะจน 4 ทุ่มอ่ะปิดจ็อบปิดคิว โอเค อ่ะ ตัดต่อก็ไม่เป็นด้วย <laughs> นี่นะอัดเอง แล้วก็ลงคลิปเอง แต่ว่าเปิด อะไรนะ เปิดรันคลิปอ่ะนี่นะไม่ได้เปิดรันคลิปแต่ว่าเราตัดต่อไม่เป็นต้องขออภัยนะ เพราะว่าบางทีตัดไม่ได้ ตัดไม่เป็น โอเค เมื่อกี้บอกว่ากลางเดือนเป็นยังไงบ้าง กลางเดือนอะรายได้ประมาณ อยู่ที่ประมาณ30-40% ใช่ไหม แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอะอยากจะประหยัดเงิน พอรู้สึกว่ากลางเดือนฉันเงินได้น้อยมาก ก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่อยากจะใช้เงินแล้ว อยากจะเก็บให้ได้มากที่สุด อดออมมากที่สุด หรือบางท่านถ้าคิดที่จะเอาเงินไปลงทุนในช่วงกลางเดือน ไม่ว่าคุณจะลงทุนทำอะไรก็ตาม ให้งดการลงทุนบางอย่างไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันมีความเสี่ยงเรื่องของการ มันมีความเสี่ยงเรื่องของรายได้ของคุณอยู่อะ รายได้ไม่ค่อยดี แล้วก็ มันจะมีคนมาลักษณะเหมือนแบบมีปัญหากับคุณเรื่องเงิน น่าจะแบบคาราคาซังตั้งแต่ต้นเดือนอะจนกลางเดือนก็ยังแบบเคลียร์ไม่เสร็จเรื่องเงินอะกับบุคคลคนนั้นอะ บุคคลที่มาเกี่ยวข้องคุณตั้งแต่ต้นเดือนเนาะ พอช่วงสิ้นเดือนมา การเงินเนี่ย เข้ามาเยอะไหมนี่น่ามองว่าให้น้ำหนักไปที่ประมาณ 50% ของรายได้นะ เงินเข้ามาเยอะประมาณ 50% ถ้าคุณรอเงิน จากใครไม่ว่าจะเป็นลูกหนี้เก่าลูกหนี้ใหม่ของคุณก็ตามคุณมีโอกาสได้แต่ว่าเงินของคุณอะ มันจะหมดไป เพราะคู่ชีวิตของคุณ ทั้งๆที่คุณอะ ไม่อยากจะเสียเงินก้อนนี้ให้กับคู่ชีวิตของคุณหรอกไม่อยากจะเสียเงินให้กับ คนรักของคุณ มันเหมือนมีประเด็นว่าจะหมดเงินเพราะเขาอะเหมือนเขาอยากได้ของบางชิ้นน่ะอยากได้มากๆแต่คุณน่ะเหมือนกับบอกว่าแบบไม่อยากจ่ายไม่อยากซื้อ แต่ขัดใจเขาไม่ได้ ขัดใจแล้วมันมีปัญหาคุณก็เลยจำเป็นต้องยอมก้มหน้าก้มตา ที่จะควักเงินจ่ายซื้อให้เขาอะ นะคะแต่ประเด็นเรื่องของลูกหนี้คุณมีเกณฑ์ได้เงินคืนจากลูกหนี้อยู่นะคะ โอเคนี่คือการเงินเนาะ เดี๋ยวนะ ต่อไปเป็นเรื่องงานบ้าง เรื่องงานนะคะช่วง ต้นเดือนเป็นยังไงบ้าง เรื่องงานช่วงต้นเดือนนะคะ ต้นเดือน งานเยอะงานดีมากงานเข้ามาเยอะมากแล้วก็คุณจะเหนื่อยกับการทำงานนะแต่ว่า คุณมีความรับผิดชอบค่อนข้างสูงงานดีถึงแม้ว่าคุณจะมีลูกน้องหรือมีบริวารที่ดื้อกับคุณคุณจะเจอบริวารที่อารมณ์ร้อนหงุดหงิด ขี้หงุดหงิด พูดจาไม่รู้เรื่องแล้วก็ทำตัวชิลๆสบายๆมากจนเกินไปแต่ว่าคุณน่ะ เอาเขาอยู่หมัด ควบคุมสถานการณ์ได้ งานจะเยอะ นะคะ ลูกค้าเยอะอะไรแบบนี้ค่ะ พอช่วงกลางเดือนมาลูกค้าก็เยอะนะ งานเยอะ ลูกค้าเยอะงานเยอะ แล้วก็ ผ่านพ้นอุปสรรคในเรื่องของการเคลียร์งานนะคะ ในเรื่องของการเคลียร์งาน คือดีอยู่นะ แม้กระทั่งบริวารลูกน้องหรือเจ้านายก็คอยช่วยเหลือ support ดีนะคะ ในช่วงกลางเดือน ประสบความสำเร็จบางทีบางท่านอาจจะได้โปรเจกต์ใหม่ๆมาทำก็ได้นะคะ ในช่วงกลางเดือนนะ ช่วงสิ้นเดือนมานะคะ งานจะเริ่มนิ่งๆแล้วแหละ คือดูไม่เหมือนมีไม่ค่อยมีงานใหม่ๆให้คุณทำหรอก จะเป็นงานเก่าที่คุณยังทำไม่เสร็จแล้วก็ต้องเคลียร์เคลียร์เคลียร์ออก แต่ถ้าถามถึงว่าจะมีใครมาช่วยคุณไหม ไม่มี ต่อให้มีเข้ามาก็ช่วยได้แป๊บๆแล้วก็หายไป แล้วคุณมันต้องตามเคลียร์ตามแก้อะไรประมาณเนี้ย เหนื่อยนะ ช่วงสิ้นเดือนเหนื่อย เหนื่อยอยู่นะคะ แต่เหนื่อยแบบอดทนได้อะ นะคะ ผ่านไปได้ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องของความรักนะ ความรักนะคะก็แบ่งเป็นคนโสดก่อนเนาะ คนโสดเป็นยังไงบ้าง มีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจ คนที่ใช่หรือไม่นะคะ คนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจ คุณอาจจะแบบคุยกับใครสักคนหนึ่งอยู่นะตอนนี้ แต่ว่าคนนั้นจะเป็นคนทางไกลนะ ทางไกลที่นี่อาจจะหมายถึงว่าชาว ต่างชาติ ต่างจังหวัดอะไรแบบนี้ก็ได้ แต่นี่น่ารู้สึกว่าเหมือนเป็นคนต่างชาติน่ะ แล้วก็คุยกันอยู่นะคะ แล้วก็ ดูเหมือนคุณก็กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะคบกับเขาคนนี้ต่อไปดีไหม เพราะว่า 1 ด้วยความที่อยู่ไกลกัน 2 กลัวว่าเอ๊ะเขาจะมีบุคคลที่2อยู่หรือเปล่า ตัดสินใจยังไม่ได้ แต่ว่าสุดท้ายคือก็เลือกที่จะแบบขอดูกันดูคนนี้ไปก่อน แต่แค่ยังไม่ตัดสินใจว่าจะต้องเป็นแฟน แค่ดูไปเท่านั้นเองอะ แอบดูอยู่แอบสอดแอบสอดแอบส่องดูอะแอบส่องอยู่ว่าเอ๊ะ ถ้าถึงจังหวะที่ ตัดสินใจได้แล้วว่า ไปต่อก็คือไปแต่นี่น่ามองว่าคุณน่าจะไม่ไปต่อคนนี้เพราะคุณคิดมาแล้วคิดเยอะคิดมากด้วยซ้ำน่าจะไม่ไปต่อคนนี้นะ น่าจะมีประเด็นอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณไปโป๊ะปะแบบเฮ้ย ไม่ได้อะไปต่อไม่ได้จบพอแค่นี้ดีกว่ากับคนเนี้ยก็เลยมองว่าคนโสดก็ยังคือแบบอยู่ในสถานะโสดอะอยู่ในสถานะโสดอยู่นะคะ โอเค คนที่สถานะไม่ชัดเจนบ้างเป็นยังไง อาจจะพบเจอผ่านทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลก็ได้เอาอีกแล้วเหรอห้าไม้เท้าอีกแล้ว คุยได้กับคนนี้ คุยได้ไปได้เรื่อยๆนะคะ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ ในเรื่องของการนัดหมายมา แบบเขาเรียกว่านะมาเจอกันอะ บางคนอยู่ไกลกัน อยู่ไกลกันมาเจอกันนานๆทีอย่างเงี้ยค่ะ บางคนบางคู่ คุยกันเอาไว้ว่า เอ้ย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาเจอกันนะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามากินข้าวด้วยกันนะ แต่พอถึงเวลานั้นจริงๆอะ รู้สึกว่าผิดนัด มาไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย แต่คุณกับเขาก็ยังคุยกับเขา ยังคุยกันได้ไปเรื่อยๆอยู่นะ แต่นี่น่าโฟกัสไปตรงที่ว่าคุณน่ะ เหมือนสองจิตสองใจอยู่กับคนคนนี้ เหมือนชั่งน้ำหนักชั่งใจอยู่ เอ๊ะ ยังไงต่อดีคนเนี้ย จะคุยต่อดีไหมวะ อะไรประมาณเนี้ย มันคล้ายๆกับคนโสดเลยอะ ที่คนโสดก็ยังแบบยังโสดอยู่อะ ทีนี้มาดูกันต่อที่ คนมีคู่กันบ้างนะคะ คนมีคู่ ชีวิตคู่ความรักเป็นยังไง ดูแล้วเหมือนจะมีเรื่องให้อึดอัดใจ 10 ดาบ 10 ดาบคือ เป็นลักษณะเหมือนการถูกแทงข้างหลัง เจ็บช้ำใจ การถูกทำร้ายให้รู้สึกแย่ หรือว่าเป็นความรักที่เหมือนแบบ มีเหตุการณ์ที่ต้องแบบเหมือนต้องจบหรือต้องเลิกกันอะ เหมือนต้องห่างกันอะ แล้วก็ดวงของคุณดวงแบบอยากจะเป็นโสดแล้วอะ อยากจะแบบ เขาเรียกว่า move on จากคนนี้มากๆเลย เหมือนคุณอยากไปจากชีวิตคู่ของคุณมากๆ แต่มันไปไม่ได้ ส่วนเขาเองนี่น่ามองว่า เขายังอยู่ตรงนี้นะ ยังอยู่ตรงนี้แหละ ยังไม่ได้ไปไหนอะ แต่คุณอยากไปแล้วอะ มันน่าจะมีประเด็นปัญหาอะไรกันอยู่ เขายังไม่ไปนะ แต่เขาทำตัวชิลสบายๆมากนะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ประเด็นคือเรื่องอะไร ทำไมคุณถึงอยากไปจากเขาอะ บางทีคุณอาจจะไป รู้อะไรมา ว่า คนของคุณน่ะ เขามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคนอื่น แต่เขาทำตัวเหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันเลยทำให้คุณรู้สึกแบบ อยู่ไม่ได้ เขามีกิ๊กมีกั๊ก มีมากกว่าคำว่ากิ๊กด้วยซ้ำอ่ะ คุณรู้สึกว่าเขาไม่จริงใจกับคุณแล้วในตอนเนี้ย คุณก็เลย อยากจะจบกับเขา แต่เขาไม่ยอมจบกับคุณอ่ะ เขาไม่ยอมจบกับคุณนะ ยังไปแบบนี้เรื่อยๆ มันเลยทำให้คุณแบบอึดอัดเครียด นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ก็นี่น่าเป็นกำลังใจให้กับ ทุกคนนะคะ ทุกคู่ชีวิตนะคะ ที่สำคัญก็คือว่า มารักษาศีลห้าให้ครบนะคะ เพราะว่าศีลห้าเนี่ยจะเป็นพื้นฐานของดวงชะตาทำให้คุณดวงดีนะคะ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะ เจอกันใหม่นะคะใน EP หน้าขอทุกคนโชคดีนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ